ตามให้ตายยิงหน่อยก็ได้นะตาจะรอ
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
เลย
เอาให้เสร็จ
เฮ้ยคีย์บอร์ด
เอาให้เสร็จ
ที่อะไร
เอาให้เสร็จสิเอาสิ
เป็นที่อะไรนะ
เอาให้เสร็จ
พัง
เอาให้เสร็จ
โอเค
เอาสิ
สวย
เห็นไหมล่ะ
ไอ้ตา
เฮ้ย
เห็นไหมล่ะ
เมา
สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้อยู่กับ Mastermoment ครับ
สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเว็บ Lucky Over นะครับ เป็นเว็บสุ่มเพชร Freefire แล้วก็เว็บเติมเกมนะครับ ที่มีโอกาสได้ของเยอะมาก แล้วก็ไม่โกงนะครับ ก็ครั้งแรกเนี่ย ถ้าเราไม่มี ไอ ดี แล้วก็เรามากดสมัครได้เลยครับ มาใส่ username แล้วก็ password ครับ แล้วก็อย่าลืมกด I am human นะครับ แล้วกดสมัครได้เลย ต่อมาเมื่อเราอยู่หน้าเว็บนะครับ ให้เรากดไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็เลือก True Wallet นะครับ จากนั้นให้เราไปที่แอป True Money Wallet นะครับ เราให้กดเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตรงที่ส่งซองของขวัญนะครับ แล้วก็พิมพ์จำนวนเงินที่ต้องการเติมนะครับ แล้วก็กดแจกให้แค่หนึ่งคนนะครับ จากนั้นก็กดสร้างซองนะครับ แล้วก็จากนั้นให้นำลิงก์ซองเนี่ยไปวางบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเติมเงิน โอเคครับ เห็นไหมง่ายไหม จากนั้นก็มาเล่นเกมครับ ชื่อเกมว่า Lucky Roll ครับ เป็นเกมที่ใช้ฝีมือล้วนๆครับ ก็คือให้เรากดหยุดเองนั่นเอง อ่ะ ลองดูเลย โอ้หาแต้ม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า สวย หนึ่งพัน ครับ จากนั้นให้เราเอาเพชรมาแลกกันนะครับ ก็คือให้เราใส่ ยู ไอ ดี นะฮะ ใส่ ยู ไอ ดี แล้วก็เลือกจำนวนเพชรที่ต้องการเลือกนะครับ แล้วก็กดเติมไปเลย แล้วเรามาดูที่เกมกันเลยนะครับ โอเคครับ เข้าเกมมาครับ โอเค เราไปดูคลิปกันต่อได้เลยนะครับ
สวยสวยสวย เฮ้ยมึงยิงไงวะ
ฟุกฟุกฟุก
เฮ้ย เจ้ากูนะของกูไอ้ซาดเย็ดแม่
อีกตัวเอา
ไหว
นั่นน่ะดูของกันเลยน่ะ
หลังหลัง
เฮ้ยไอ้วุฒไอ้สัตว์กูล้ม
ไม่มีไอ้โม
โอ้ยเอ้ยช่วยกูก่อนเถอะน้องกูขอร้องกูอยากเล่น วุฒวุฒกูอยากเล่นจริง
พี่ตากูเองกูมาแล้วกูมาแล้วพี่ตากูมาแล้ว
กูอยากเล่นจริง
เฮ้ยหลังหลังหลังอะไร
เออกู
อะไรวุฒวุฒไอ้วุฒอะไรหลังกูวุฒอะไรพี่ตาขึ้นขึ้นเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
เอ้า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 
บอกแล้วทำไม ตัวใครตัว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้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 
ไอ้ยาฮี
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ตายเฮ้ย
โดโดบาโดบาเด
ไม่เมื่อกี้พี่มาดีไม่คานมา
กูเองกูเอง
กระโดดมาดิ
เฮ้ยโดนว่ะ
พี่มาลีมึงจะแบบ
ไม่เป็นไรรถมันไม่ระเบิดรถมันไปแล้วอยู่ไม่
ไอ้ที่นี่เป็นงานจัดนะกูบอกนะไอ้นี่เป็นงานนะไอ้นี่เป็นงานนะขึ้นบ้านขึ้นบ้านไอ้นี่เป็นงาน ตามขึ้นบ้านไอ้นี่เป็นงานตาม
กูรู้รู้ผมรู้
เออเอาขวาขวา
ขอให้พี่มาลีใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
พี่ ผมอยู่กับพี่ตั้งแต่พี่วิ่งชักว่าหน้าแลนด์มาร์คโคราช
กูไม่เคยไปนะครับ
มีใช่ป่ะบนมีใช่ป่ะ
เอากับแม่งดิ
ผลนั่นนี่
มันตาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตไอตาไปตายโหงเถิด
จริง
โว้ยเอ้ยไอ้เฮียดาพาเป็นเหตุเลยเฮียสังเกตได้
อะไรตาเอออะไรอ่ะ
โทษตัวเองบ้างเด้อ
กูอยากโดนเตะปากว่าลีเพื่อนมึงจะเอากูไหม
มาว่ะกูเอาได้หมดแหละไอ้เฮีย
พี่มาลีผมบอกแล้วไงครับว่าเบาๆหน่อยตุ๊กแกบ้านผมมันจะนอนมันง่วง
ผมกับคนโง่
ง่วงก็รับตายไปเลยซัดขอให้รับ
น่าจะไม่คมอ่ะเขาน่าจะยิงไอ้โง่ไง
ตาย ยิงไอ้โง่พ่อมึงนะใครโง่อะ
อ๋อไม่ใช่พี่
พี่มาลีผมจะสอนอะไรพี่อย่างหนึ่งนะขอสอนหน่อยคือถ้ารู้ว่าตัวเองไม่คมอ่ะก็หลบไปพวกกูจะทำเกม อย่าเกะกะ
พี่ไม่ต้องแกะเป็นตัวแท้งหรอกพี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสลอเขาเรียกว่าไม่ต้องเสนอหน้า
ต้องยื่นหน้ามา
ผมพวกผมจัดการเองเลยพี่ก้าวหน้าไป เข้าใจไหมพี่
เล่นเล่นเล่นก็อย่าง
ไม่ไม่ฟังผมพี่ฟังผม
อะไรอะไร
มึงอ่ะต้องเก็บของตัวมึงอ่ะเก็บของอย่างเดียวพอกูยิงเองพวกผมไอ้วุฒไอ้แพนด้ายิงเองพี่เก็บของแล้วก็โม้เดินโมโมโง่โง่ไปแล้วพอได้ที่หนึ่งก็แอคไปเออไม่ใช่
จริง
ไม่ใช่แบบจะเป็นโค้ชจะไก่เฮียอะไรก็ไม่รู้เออมันไม่ได้มันไม่ใช่เว้ย
มันไม่ใช่หรอกมึงบอกกูเอากูเอาอยู่นั่นแหละ
แค่ลงก็ไม่ได้เรื่องแล้วอ่ะ
จริง
โอ้โหสภาพ
เข้าใจด้วยไง
เล่นเกมอะไรเก่งมั่งถามจริง ROV Freefire FIFA Contra เกมเกมเกมอะไรเก่งมั่ง
ตามตามคิดว่าพี่มานีเขาจะเสียใจป่ะเราพูดกันแบบนี้
เออไม่ต้องเสียใจหรอกใน Freefire หนึ่งหนึ่งอ่ะกูถามจริงในวงการอ่ะมันชนะใครมั่งกูถามเลยเขาชนะใครมั่ง ในวงการอ่ะอันนี้ก็กูไม่ได้พูดอะไรนะ ไม่ไม่อันนี้กูพูดจริงนะอันนี้พี่ตาผมจะว่าอย่างนี้เลย ในในวงการ Freefire พี่บอกเก่งสุดแต่พี่พี่ชนะใครมั่ง
พี่ตามพี่ตามเดนพี่พี่ไอ้ตัวพี่มานีเขาลอกแรกอะ
จริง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 
มันด่าเราอ่ะด้ามันไม่ใช่แบบนี้
เออไอ้ตาไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ฝีมือก็งันงันอ่ะ
หัว
โอ้โห
ยังยังยังกันแล้วพี่
จริงจริงจริงนะเขาไม่เคยชนะใครเลยนะหนึ่งหนึ่งอ่ะมีแต่แบบชนะพวกเออเออแบบไอ้หน้าขาวอย่างเงี้ยแบบเด็กน้อยปอแบบมสองมหนึ่ง
ชนะพวกที่แบบโอนสามร้อยหลังไม่อ่ะไม่ต้องพูด
น้องมาทำคลิปกับพี่เปิดกล้องหน่อยเดี๋ยวพี่ห้าห้าเราอะไรอย่างเงี้ย
ที่ทำดีที่สุดแล้วครับไอคนดูคนนี้รักที่
แต่แต่จริงๆนะ
เออพี่มันเออ
ก็น่าจะชนะ
ไอ้เหี้ยเขาจะร้องแล้วมึงไป
ไปเล่นกับไปเล่นกับยูไดก็แพ้ไปเล่นกับพี่คิงก็แพ้ไปเล่นกับวุฒิก็แพ้มาเล่นกับผมก็แพ้ แต่ก็บอกตัวเองเก่งไปฝึกบ้างผมพูดจริงในวงการเกมอ่ะเขาจะได้หาเขาจะได้พี่เออ
นะต่อไปต่อในเชียงรายตอนนี้เป็นไงบ้าง
จริงจริงพี่จะได้แบบเด็กมันจะได้นับถือมั้งเว้ยบอกว่าตัวเองเป็นอันดับหนึ่งวอซีก็เล่นโง่บัดซบเออร้องไปเลยเขาชอบสอนกูไง ก่อนก่อนเปิด stream ก็ด่ากูเคยบอกทำรูปใช้กูทำรูปใส่เครดิตนิดนิดหน่อยหน่อยทำมาเป็นด่าอย่างนั้นอย่างนี้
พี่มารีเมมปากแล้วตั้มพี่มารีเมมปาก
ร้องเลยไอ้สัตว์ร้องเลยกูไม่โอด้วย กูไม่โอด้วยร้องดิกูไม่โอด้วยเอาดิกูให้แม่งร้องอ่ะ
สงสารเขาตั้มสงสาร
เอาดิ
เขาตั้มสงสารเขา
ร้องดิร้องดิเออ
สงสารเขาตั้มสงสารเขาตั้ม
ก็บอกให้ร้องเลยให้มันร้องเลย
ตั้มหลังใหม่เขาก็ดีกับพวกเราตั้มเขาจะลองแล้วตั้ม
ร้องไปเลยจะเป็นไรล่ะ
เออสงสาร
ร้องไปเลยบีบน้ำตาเก่งนี่เดี๋ยวนี้ไปเรียน acting กับครูง้อมาไม่ใช่เหรอฮัลโหล
น้ำตาจระเข้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ร้องเลยร้องเลยเล่นก็ไม่ได้เก่งด่าคนในทีมอยู่นั่นแหละ
ความเป็นธรรมไอ้สัตว์
ถึงไหมครับ
stream นี่ด่าพี่กูยับ
เออ
ใจเย็นพี่ตั้มผมเข้าใจพี่ไว้
เฮ้ยไม่ไม่เขาน้ำตาเขาน้ำตาไหลแล้วนะพี่ตั้ม
ไอ้จะร้องก็ร้องไปเลยมันไม่มันไม่ใช่หรอกทุกที่ตอนไม่ได้ stream ด่ากูอย่างนั้นอย่างนี้เออ
เลยตามมึงไม่ได้น่าสงสาร
จริงน่าสมเพช
หน้ามึงเหมือนปลาบู่ทอดกรอบ
โอ้โหแรงไปแรงไปพี่พี่ตาผมพี่ตาพี่ตาขอโทษขอโทษขอโทษผมด่าเพื่อก่อผมด่าเพื่อก่อพี่
ขอโทษพี่เมื่อกี้ผมอินไปหน่อยความในใจอะมันเก็บกดอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เพราะพี่ชอบเป็นโค้ชอะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยกูวุฒวุฒวุฒนะกูวุฒ
เย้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 
เฮ้ยพี่ตาจะร้องไห้แล้วอ่ะ
อุ้ยเวอร์
โอเอโอเอ
โอเอโอเอเดี๋ยวพาไปดูพระอาทิตย์ละกันตา
เล่นยังไม่สามัคคี
พี่มาลี
แหมยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอจะให้ด่าอีกใช่ปะเล่นเป็นสามัคคีพี่อย่าฟังคนในทีมบ้าง
สามัคคีแล้วเนี่ยผมก็ผมโดนอ้อมแล้วพี่พี่ตา
โอ้โห
เออพี่เอาอะไรอีกวะ
เฮ้ยเขาคนดูให้แต่เซฟตาเฮ้ย
มันต้องพูดเป็นขนาดไหนวะ
ไม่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 พี่ตาทุกคนสังเกตนะตอนตอนเล่นทีไรพี่มันนีเขาจะเล่นให้แบบตัวเองดูโง่ที่สุดแบบสมมติมีสี่คนใช่ปะเพื่อนอยู่ด้านหลังมันวิ่งเสนอหน้าวิ่งเข้าไปเพื่ออะไรแล้วพอตายด่าลูกทีมเพื่อเพื่ออะไรแต่อันนี้อันนี้ผมพูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นคือมันจะทำเพื่อแบบเพื่ออะไร คือจะโชว์ว่าตัวเองเก่งแต่ทั้งนั้นที่ตัวเองเล่นไม่ได้เล่นโง่ ยิงก็ไม่คม
กูเองกูเองตั้มกูเองวุฒกูเองตั้ม
เออ บอกกูเองกูเองโอ้โหตึงอุ้ยทำงานกู
ไอ้ตั้มไม่สงสารเขาเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เขาทำไม่ถูก
โดนเขาสวนทีแทบอ้วกไอ้เหี้ย
ตอนเล่นเป็นลูก
ไอ้ตั้ม
ไหนอะ
ไปเหมือนอีแหม่มให้กำเนิดชาย
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิเราไม่ต้องไปช่วยมันดิ
ทำคอมบาท
มาดิกูเองกูเอง
เอาดิเอาดิเอาดิจริงได้ทั้งตัวเขาล้มอ่ะกราบตีนเลย นี่เดี๋ยวโดนเขาสวนจับล้มไอ้เหี้ยขำไอ้สัส
เฮ้ย
นั่นไงวุฒวุฒกูกูกู วุฒกู
ทันทันทัน
เออชินแล้วชินแล้วชินแล้วนี่ไง วู้แม่ง
ล้มไอ้สัตว์ร้องยังหมาไอ้เหี้ย
เอ้า วุฒวุฒได้อยู่วุฒได้อยู่
ได้แล้วตามเลย สวยวุฒสวยตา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 ยไม่ต้องปาดหนังปาดหนองแล้ว
ผมมั่นใจในตัวพี่ครับพี่ตา
พี่มารีเป็นไรอ่ะไปหาหมอทำไมอ่ะเฮ้ย
มึงไม่ยิงนะ
นั่นไง
เออพี่ตาเอาพี่ตาดู damage อะ
ไม่ทำ
ไอ้เหี้ยตีเป็นนี่หว่าไอ้สัตว์เจ็ดแปด
พี่มาลีครับห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้าแล้วพี่มาลีเยคิวได้เท่า
ตามทำกินอยู่
โอ้ยไอ้ตาไอ้ตา
กูเยอะกว่ามึงอ่ะไอ้กระจอกมึงเงียบปากเถอะแค่นั้นแหละ
พี่ตาพี่ตาเด็กมันให้สุ่มหมัดไฟอ่ะ
ด้าไม่ได้ด่าพี่มาลีเลยอ่ะ
เออ
โอ้คลิปลงพรุ่งนี้สุ่มหมัดไฟอ่ะกูทำกูถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้แม่งอ่ะคลิปสุ่มหมัดไฟอ่ะ
เคเพื่อนเคเพื่อน
มีคำ
เมื่อกี้เมื่อกี้กูด่าไปขอโทษนะ
ที่ยี่สิบห้ากันยายนพศ
ขอโชว์หน่อย
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ไอ้สัตว์มากูดีละ
สาม เสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต
ไหนลองเล่นแบบสุดฝีมือสุดกำลังสุดสมองดิได้ปะทำให้กูดูได้ไหมเพื่อน
คราวนี้เราเราเราไม่ด่าเราไม่ด่าพี่พี่ตา
ได้ไหมได้ไหม
เราให้กำลังใจโอเคไหม
ได้ไหมได้ไหมตา
ไม่ส่งเสริมไม่ซ้ำเติม
กูตายคนแรกเรียกกูไอ้ลูกกะหรี่ได้เลย
ใช่ใช่ลอง
เอางี้ถ้าถ้าพี่
จะเรียกตัวเองด้วย
โอเค
จะลองให้โอกาสเขาบ้างพี่เขาจะพัฒนาเลยก็ได้
โอ้ไอคนที่ตามมันเคยมีความพัฒนาด้วยเหรอ
อุ้ยกูดูตรง
ถ้าถ้าลงพีตอนนี้นะกูด่าให้เลยเอาดิกูได้เฮ้ยโอ้โหเอาดิจริงๆดิสุดยอดสุดยอด
มึงตบมือให้รีตบมือ
สุดยอด
ลืมแก้บน
ไอ้เหี้ยกูกูไม่คิดว่าเขาจะทำจริงนะเนี่ย
รอบละคิดดีๆ
สุดยอดเลยตาสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอด
สร้างควายตัวนี้ขึ้นมาหน่อยพี่
โอ้โห
สวรรค์โปรดปราน
มาลีแม่งเล่นโง่เหมือนสัตว์นรกอเวจี
พี่ตาหลังพี่พี่ตาหลังพี่มีตัวหนึ่งอ่ะ
ตาตาทีหนึ่งว่ะตาได้คนแรก
ตายตายมึงลูกกะลีไม่เอาไม่เอาไม่เอาตาย
ล้มว่ะเอ้ยช่วยกูหน่อยเฮ้ย
โดนมาต่อยเหรอ
เฮ้ยกูกูวุดกูกูวุดวุดกูวุด
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
กู
กูหน่อยนะพี่อ่ะ
เฮ้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยใครก็ได้ใครก็ได้ไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ย เฮ้ยขอร้องเฮ้ย
วายไอ้โง่วงการไอ้วุดไอ้วุดวุด
ไอเทม
ทุกคนครับพิมพ์ตามที่เขาขอหน่อยไอ้วุดเอาปืนนี้ยิงกูดิวุดวุดเอาปืนนี้ยิงกูหน่อย
แท็กหน่อยครับ
วุดนี่วุดขึ้นมาก่อน
โอ้ยเอ้ย
นี่นี่นี่ยิงปืนนี้ยิงกูปืนยิงยายิงกู
เอายาไปเอายาไป
เฮียแม่งแบบ
เขาไม่น่าพูดเลย
ตาโดนหมัดต่อยตายเหรอเฮ้ย
อะไรกูโดนยิงครับโดนมาต่อยอะไรกูโดนยิง
โดนหมัด
พูดเองตายเอง
ตัวเองมี
โง่เอง
โอ้แพ้หมัดกูยังงงอยู่เลย
ทีมอะไร
ไม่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 คือกูพูดแล้วคือกูบางทีคือมันไม่อยากด่าแล้วมึงเข้าใจปะคือมึงเข้าใจแบบพวกควายควายไหมแบบแบบพูดเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาคือแบบด่าด่าแบบกูเคยด่าเขาหลังไม่เขายังไม่ไม่หืออือแม่งด่ากูกลับด้วยเนี่ยเป็นไงอ่ะสุดท้ายมาหน้าสตรีมโง่โง่ให้คนดูเขาเห็นให้เขาด่า
ตานี่รันตั้มตลอดเลย
เตือนแล้วเตือนเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้ว
พูดแล้วพูดอีกก็ยังทำ
พูดจนปากเปียกปากแฉะแม่งก็ไม่ฟัง
คือพูดเมื่อกี้เลยว่าแบบถ้าลงพิษกูแบบในการลงตามละ
ก็ยังจะลงแม่งไม่คิดว่าจะทำด้วยนะเมื่อกี้
เอา
ไม่
พี่ตาผมถามจริงพี่แกล้งโง่ป่ะอ่ะขอขอตรงๆแกล้งโง่หรือโง่จริงอ่ะแกล้งโง่หรือโง่จริงตอบแกล้งโง่หรือโง่จริงกูถาม
พี่กูถามว่ามึงตอบดิ
สาบานครอบครัวมึงชิ
เฮ้ยเขาจะร้องแล้วมึงพูดอะไรกันวะ
ตอบ ตอบดิ
ยังยังยัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาจะร้องจริงไงวุ้ย
ยอม
เอาผม
ดูดิ
พี่มาดี
ไม่แกล้งโง่หรือโง่จริงตอบตอบก่อนตอบก่อนแกล้งโง่หรือโง่จริงแก
เดี๋ยวนี้ไปปูบักพี่โอออกแบบ
โง่
ตอบ
มาให้หนูใส่ใส่
จริงตามโง่จริงด้า
หรือเป็น
นะ
ตอบให้ตาม
character แกล้งโง่แบบแบบโง่ๆให้เขาด่าเป็น character หรือโง่จริงตอบ
เออ
ตอบ
ตามตามฟังได้ดิว่าตามโง่จริงตาม
ตอบ ตอบก่อนมึงตอบไอ้สัส
ไอ้สัตว์เอยเล่นโง่ก็ตายหาตายโหงไปไอ้ลูกควายขึ้นหน่อย
ใจเย็น ใจเย็นพี่ตั้มเหลือผมขอแล้วกันมาให้ให้พี่ให้พี่มารีเอาหน้าหน่อย
สงสารเขาสงสารเขาไอ้เหี้ย
อู้ เบื่อไอ้เหี้ย
ใช่
พี่สอนมึงให้มึงได้ดีนุ้ย
ได้พี่ดำมา
มึงทำไมทำอย่าง
เออ
ขนาดเปิดน้องไม่
นี้วะ
คือพี่ตั้มสอนเองได้ดีนะเว้ยตา
โดนเดทยังดำเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
วุ้นวุ้นสอนเพื่อนเหรอเพื่อน
ทุกอย่างอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่เพื่อนตั้มไม่เคยฟังเพื่อนวุฒิเลยแบบนี้เลยเพื่อนหน้าเพื่อนอะไรก็สอนทุกอย่าง
เบื่อ
มาลีไอลูก
บอกกล้วยเข้าปาก
สอนทุก
กะหรี่
เอานะ
อย่างไอ้เหี้ย
คนอย่างมึงอะต้องบอกส้นตีนอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเออไอ้ตาร้องไห้
เบื่อเหี้ยไม่ไม่เขาไม่ต้องมาร้องหรอก คือตอนเขาด่ากูอะ
เออ เออตอนคนดูครับตอนที่เขาด่าพี่ตั้มอ่ะคนดูไม่สงสารนะ
ด่าเขาด่าทุกคนเออ
เออขำกิ๊กกักกิ๊กกัก
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้มาลีต้น stream ไปไหนวะที่ปากดีๆอ่ะไอ้เหี้ยเงียบเลย
เออ ไอคนนั้นอะไปไหนอย่ามาน้ำตาจระเข้
น้ำตาจระเข้
แม่ง
เฮ้ยพี่ตาร้องไห้
แล้วผมด่าให้ได้ผมกูด่าแล้วกูด่าให้เขาได้ดีด้วย กูไม่ใช่
ใช่
เฮ้ยพี่ตาร้องไห้
ด่าแบบว่า
ใช่
อ่ะ
กูด่าสุ่มสี่สุ่มแปดเออ
ไม่ได้ด่าแบบมั่วไม่ได้ด่าภาพอ่ะ
โบลี
ไม่ใช่แบบไปด่าแบบ skill ปากเมื่อคือกูด่าเรื่องที่ว่าเขาเล่นทำไมเขา
เออ
พี่ตาร้องพี่ตาร้องไอ้เหี้ยพี่ตา
เล่นโง่
เออ
ร้องเอ้ย
ไม่กูอยากให้เขาตั้งใจเล่นเว้ยบางทีอะผมอยากให้เขาตั้งใจ
พี่ตา
เออ
เล่นจริงๆนะ
ร้องแล้วพี่ตาร้องแล้วพี่
ด่าให้ฟัง
พี่มารีอะ
ตาร้องแล้ว
เขาบอกว่าเขาต้น stream ไม่ใช่ถามไอ้วุฒิไก่ด้าเขาบอกว่าวันนี้อยากเล่นให้แรงขึ้นและดูเขาเล่นส
เอิอ
ไม่ฟังอะไรเลยเล่นเดินสงอนสงแงนไปเรื่อยเดินชะม้อยช้อย
คือพี่ตาสอน มึงร้านไหมอ่ะตา
เฮ้ยตาตาตาร้องจริงตามตาร้องจริงตาม
ตาไปเรื่อย ร้องไปเลย
เออ ขนาดแม่มันยังไม่ฟังเลยเพื่อนมันจะฟังแล้ว
โอ้โหเฮ้ยแรงนะ
เออ
เฮ้ยพูดเขาดีๆหน่อยเฮีย
ทุกอย่างอ่ะทำไมต้องให้สอนวะ
เมื่อไม่ก็จริงแม่แม่มันสอนหลายรอบแล้ว
เฮ้ยพูดเขาดีๆหน่อย
หลายอย่างและหลายหลายเรื่องมากเลย
อืม เกิดมาเป็นลูกทรพีก็งี้แหละ
ด่าจนเหนื่อยอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยพูดเขาดีๆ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 เฮ้ย
เคเคเคผมผมไม่ไหวเลยไง เคเคเค
พูดไปมันก็ไม่ฟังหรอกครับคนแบบเนี้ย
ไอ้มารีมึงก็ไม่พูดเฮียอะไรเลยเนาะมึงก็เอาแต่ก้มเนาะ
ใจเย็นเพื่อนนะเพื่อนได้ดิ
ก็ปล่อยปล่อยปล่อยมันร้องไปเลยปล่อยมันร้องไปเลยเป็นบ้าเหรอ
เพื่อนได้กูต้องสองแชร์กับเพื่อน ต้องสี่สิบแปดหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาจะเล่นไงก็ชีวิตไม่ครับแต่แต่ต้น stream เขาบอกให้พวกกูเล่นดีๆมันเข้าใจไหมเขาบอกให้พวก
ใช่ใช่ คือ
มาลีมึงเปิดบักศรรามอีกอยากดู
กูเล่นดีๆแต่ดูตัวเขามึงเข้าใจ
ใช่ครับคือ
เด็กของเด็กยืนคุยกันว่าเย็ดโคตรนรกควาย
ไหมสภาพอะสมมติอันนี้กูยกตัวอย่าง มันมีสี่มันจะเดินแบบไปสลอนไปคนเดียวแบบเดินให้แบบ
ใช่ เออ
แบบโงๆอะ
คือ่ถ้าจะเล่นยังไงก็ได้ให้ไปกดโซโล่ครับ
แต่แล้วเขาด่าเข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 าด่าพวกผมจริงๆนะ
แต่นี่เขาเล่นเป็นทีมฮัลโหล
แล้วเขาด่าบอกว่าทำไมพวกมึงเล่นโง่ไม่ช่วยกูก็ดูเขาเดินดิก็ดูเขาทำดิแล้วเขาก็จะบอกว่าจะเล่นให้มันชนะให้เอาหน้าต่อคนดูแล้วดูเขาเล่นเขาไม่
เฮ้ยพี่มารีลองแล้วเพื่อน
สอนนะเหนื่อยวันเหนื่อยเหนื่อยแต่พี่ตั้มพี่ตั้มมาไปรวมเถอะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ฟัง ไอ้เหี้ยโคตรเบื่อ
เหนื่อย
น่าเบื่อเล่นกันเป็นทีมถ้าเล่นแบบนี้ไปกดโซโล่เถอะแล้วแบบอยากขึ้นแรง
พูดเองแท้ๆนะว่าเออว่าว่าอยากได้แบบดีๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายดูเขาเล่นว่ะไอ้เหี้ย
สอนนะให้จำไม่สอนให้ด่าเลยแบบนี้
พูดได้ฟังไม่ได้พูดได้เถียงอ่ะ
เออ
เฮ้ยตาลองแล้วเว้ย
ไม่ได้ตัดพ้อแข่งกันด่าไม่ใช่หรอก
ไม่ แต่ขอร้องจริงเห็นใจเขาหน่อยเขามา stream เขาก็กินเหล้ากินยามาเหนื่อยเฮีย
save save ตั้มหน่อยครับ save ตั้มหน่อย
หมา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 
ไม่ต้อง save กูหรอก save เขาเหอะน้ำตาแม่งน้ำตาแม่
น้ำตาจระเข้คนดู
ทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะบีบน้ำตาไม่ออกตอนเนี้ยทำหน้าสะอึกสะอื้นไปงั้นแหละบีบไม่ออกหรอกดูทรง
บอกบางก๊อฟเอาน้ำมาสักหยดหน่อย
เชื่อกูเยอะกูไม่ทีมแล้ว
เอาเอา
เอาตา
เอาพี่ตา
เอา
ผมขอโทษนะผม
พี่ตาต้องยอมรับบ้างดิไม่ใช่พี่จะงง
ใช่ใช่ใช่แต่แต่นี่ผมพูดจริงนะ
เออ
คือคือพี่พูดกับผมว่าไง ให้ตั้ม
เออตา
มึงเล่นกับกูเวลา stream
อะไรอะ
มึงเล่นดีๆ
เออ
มึงอย่านอกเรื่องผมไม่ได้นอกเรื่อง แล้วผมก็บอกพี่ดีๆทุกอย่างตอนบอกบอกตำแหน่งให้ไปตรงไหนไปตรงไหน
เออเล่นกันเป็นทีมไม่ใช่แบบพีนี้
เออ สมมติแบบคือพี่น่าจะฟังกันบ้าง ไม่ใช่เลยแล้วคือพี่ก็จะมาด่าผมหลังไหมว่า
เออ
มึงเล่นโง่ให้เขาด่ากู แต่แต่พี่นั่นแหละ เล่นโง่ให้ผมด่า
พี่ตา
ฟังกันหน่อยฟังกันหน่อย
ไม่ตัดทิ้ง
ฟังกันหน่อย ฟังกันหน่อยจริง ๆ ฟังกันหน่อย
ตาตกมัน
น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ
ผมด่าผมก็มันก็ไม่ดีผมก็เข้าใจพี่เป็นรุ่นใหญ่แก่จะตายแล้ว ผมก็ไม่อยากด่า นี่ปีนเกลียว แต่พี่เอ้ย
เออพวกเราไม่เคยปีนเกลียวพี่เลยนะเว้ย
ไม่เคยไม่เคยบุญไม่เคย
แต่แต่แต่พี่น่าจะฟังผมมั่งผมผมก็นี่ผมก็เหนื่อยที่แบกอย่างพี่อะแบกควายอะเหนื่อยนุ้ย
เดี๋ยวกูสร้างเองมึงมาหนึ่งหนึ่งเลยมา
โอ้ยเสียงสะอึกสะอื้นนะ
ใจเย็น
นี่กับใครพี่สู้กับใครพี่ก็แบบพี่ตาอย่าเลยพี่อย่าทำให้คนดูขายหน้าหรืออะไรอย่างนี้เลย
ยังไงก็
พี่ฟังผมนะ
ฟัง
พี่อย่าอย่าไม่พี่อย่าพี่ตะพี่ตะอย่าเลย ไม่ว่ากับใครก็แล้วแต่พี่อย่า
พี่ตา
ฟังผมนะ
อายเขาอายเขา
ทำพี่แบบอย่าอย่าแกล้งบ้าได้ไหมอะเป็นอะไรมึงเป็นอะไรพี่มึงเป็นอะไร เป็นอะไรอีกฮะประสาทเหรอไบโพล่าหรืออะไรหรือวันนี้ลืมแดกยาหรือไง
โอ้ยตั้มใจเย็น
ไอ้บูชงโปให้แม่งแดกดิไอ้นากู
ฝ่ายเขาตามไม่ใช่เขา
ใต้บ้านใต้บ้านแอล
เพราะว่าเขาก็รักกูมึงด้วย
เฮ้ยเขาเติมเพชรเลยว่ะเฮ้ยเติมเพชรซื้อภาษาห้องปะเนี่ยใช่ปะ
ทุกคนฟังนะตอนเขาด่าผมเขาไม่คิดล่ะไอ้สัตว์กูก็มีหัวใจ
เออตั้มก็มีหัวใจ
เฮียตอนด่ากูอะกูอะกูเป็นหมาเลยทีนี้
ในวงการ
เอาแล้วทำไมไม่ปรับ
แล้วทีเนี้ยมาเรียกร้อง
เอ้ย
ไอ้ตั้มมึงว่าไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยมันบีบน้ำตาใส่คนดูอ่ะไอ้เหี้ย
เออแล้วแล้วจะไม่ให้คนดูมาด่าผมแล้วแล้วแล้วตอนเขาแบบเนี้ยยังไม่คิดมั้งอ่ะ
ไม่เงินปรับเลยนะมัน
แต่เข้าใจแล้วหน่อยได้ป่ะตา
ตอนนี้เงินยังบักอยู่เย้
เอาหัวนะเอาหัวนะไม่เอาตัวนะเอาอะไรอ่ะ
ไปตาย
หัวหัวเยอะหัวเยอะกว่าพี่ผมมอง
เมื่อกี้หัวเยอะนะ
อย่าไปฟังพวกเฮียตั้มเลย
เก่งจริงก็ยิงให้ตายดิทำไมอ่ะ
เออ
เมื่อกี้ก็ยิงหัวสอง
ที่พี่เคยสอนนะ
จบป่ะ
เน้นหัวครับไม่เน้นตัวโทษที
เอ๊ะอะไรเอาดิ
แต่ยังไม่โดนก็ได้
เอาตอนตอนนี้ปืนอะไรอะบอกดิ
เฉยเฉย
ทำไม
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
คือเราอยู่กันไม่ครอบครอบครอบครัวนะเว้ย
ใช่เราอยู่กันมาตั้งนานเพื่อน
เออสมัยเด็กๆอ่ะ
ฟันแทงอ่ะเราช่วยกันหมด
มึงจำดิสมัยเด็กอะเพื่อน
เออที่ไอ้ตาไอ้ตาโดนดีดไข่อ่ะตอนดีดลูกแก้วแพ้เขาอ่ะจำได้ตอนนั้นอ่ะ
สมัยก่อนเตะกูยังเตะยอดหน้ามึงเล่นอยู่เลย
โอ้โห
เออ
ไอ้ตามึงยิงแต่ตัวเขาอ่ะ
เออใจเย็นให้ให้กำลังใจ มามาพี่มาลีสู้ๆพี่มาลีสู้ๆเอาใจเว้ย
เอ้ยพี่อะไร
ลบคำสบประมาท
แล้วพี่
คือถ้าพี่ชนะรับรองคนดูให้กำลังใจ
พี่ พี่ชนะตามได้นี่พี่จะแบบโคตรแบบว่าได้ได้หน้ามาเลยนะพี่
เออคนดูครับบินเซฟพี่มาลีหน่อยครับ ให้พี่มาลีมีกำลังใจหน่อยเขาจะได้ชนะ
พี่มาลีงัดเยอะๆงัดเยอะๆงัดลอยฟ้า
เขาพัฒนาเนี่ยเขาไม่ได้กับพี่
โอ้ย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 
มาว่ามาว่า เฮ้ยเฮียอะไรวะ เฮ้ยเฮียอะไรวะ
ไอ้มาลีเป็นเฮียอะไรวะ
เฮ้ยเตะเก้าอี้เฮ้ยก็เตะเก้าอี้ทำไมอ่ะ ไอ้เก้าอี้เทพเจ้า
ไอ้ตามันเตะเก้าอี้
ตา ตามึงสะ ตามึงสะใจอะไรขนาดนั้นอ่ะตา มันก็มาดูดิไอ้ตามันคุ้มข้างเนี่ย
คนในบ้านเขาจะว่ามึงบ้านะตาเอ้ย
เหมือนตาเก็บกดอ่ะ
ไอ้ตาแอคเลยตัวเดียวแอคเลย
ได้
ถ้าพี่มาลีชนะสี่สี่ผมให้เลยหนึ่งร้อย
เอาดิเอาไงอะ โอ้ เฮ้ยพี่มาลีใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้พี่ตั้มกำลังล็อกหัวพี่อยู่โอ้โหควายเอ้ยตากูบอกให้มึงตั้งไอ้วอลมึงใจเย็นๆมึงฟังกูไหมอะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
เฮ้ยพี่ตั้มยิงหัวอีกแล้วอ่ะพี่
คนละหนึ่งหัวทำไม
ก็ไม่เป็นไร
เออก็ไม่
นี่มันจะชนะเหรอถามจริงดูสภาพตัวเองบ้างปะ
เก่งกว่าตาเลยแต่ว่าแต่ว่าตาตาใจได้แต่ตาปิดนั่นไง
จบปะกูขอเม็ดเดียวพอ
จบปะ
ทำไม
จบปะ
ทำไม พูดดิเก่งนี่เอาสิ
อะไรหรอ
พอวัดความคมคมจริงมันก็ไม่ไหวจบปะ จบไหม แต่แอค ให้ไปงั้นแหละรู้ดูดูดู
ได้แค่วินแรกเท่านั้นแหละ
พูดบอกจริงพี่พี่แบบพี่ไม่ได้เล่นหรอกพี่ไม่ได้เล่นหรอกพูดจริงๆ
เออ
บอกแค่นี้พี่ไม่ได้เล่นหรอก
ลืมหักนิ้วทำไมกูลืมหัก
อ้าวจะมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ไอ้ตาถ้าไหวมึงดีลูกแก้วแพ้เขามึงก็พูดอย่างเงี้ยลืม
ใจใจเย็นพี่ตาใจเย็น
อะไร
ตั้มมึงเบาๆให้เขาด้วยเกรงใจหน้า stream ตั้มเกรงใจหน้า
เออไอ้เหี้ยแค่นี้เขาก็ขายที่หน้าพอได้เหรอเหี้ย
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ไม่ไม่กูไม่เกรงใจแล้วเมื่อกี้มันพูดเองมันพูดเองมันพูดเอง
มึงไม่มีความศักดิ์ศรีอยู่เลย
เอาได้ได้ได้กูจับให้
พี่ตั้มเอาเจ็ดหนึ่งดิพี่
ใจเย็นพี่ตามันกำลังยั่วพี่อยู่
ให้มันขายหน้าไปเลย
พี่อยู่
เราก็จำได้เนาะสมัยพี่ตานั่นไง
นี่
ไอ้วุฒิ
แอ๊กอย่าแอ๊กฟังนะอย่าแอ๊ก
เฮ้ย
ศาสตร์
ตามใจตามใจตาม
เอาสิด่าดิด่ากูดิด่ากูดิ
ใจเย็นพี่มาลีใจเย็นพี่มาลี
ด่าดิด่ากูอยากโดนด่าไงเอาด่าสิด่าด่าดิชอบชอบด่ากดดันด่าดิด่าด่า
ใจเย็นใจเย็น
บอกให้ด่าไงไม่ด่าล่ะอุดอะไรเก็บปากไว้อะ เดี๋ยวตอนนี้ให้แม่งยิงหน่อยแล้วกันจะได้ดูแม่งแอคหน่อยพี่อ่ะ
เออ
เอาด่าดิด่าดิ
สงสารเขาตามหมดแล้ว
มึงมึงไม่มีศักดิ์ศรีลูกลูกในตัวเลยเหรอ
ก็สี่หนึ่งก็ก็สี่หนึ่งแล้วดูสกอร์ดิ
เออก็เล่นเต็มที่ไปดิ
เอาก็มาดิก็มาดิ
หนึ่งไม่ได้จบเกม
เอาก็มาดิก็มาสิ
ไม่ได้เจ็ดหนึ่งให้ดูจัดไปพี่ตั้ม
ได้แอคเหรอได้กูเอง
มันยังมโนว่าตัวเอง
ไอ้เสียงไมค์ใครเป็นไรวะ
โอ้โหวุฒวุฒใจเย็นวุฒ
เกเกอินไปหน่อย
โอเคโอเคตามันก็เพื่อนเราด้วยเฮีย
โอเค แล้วก็ส่งเสียแม่งตั้งแต่เด็กๆแล้วไอ้สัตว์
อย่าแอคอย่าแอคอย่าแอคจำไว้มาดิเอาสิเอาเอาเห็นไหมล่ะ ผมไม่ได้ท้าพี่ด้วยนะพี่พี่พี่หาพี่ตายเอง แล้วพอผมแอคพี่อย่ามาว่าผมผมบอกพี่อย่ามาว่าผม
มึง แค่เบี้ย
พี่อย่ามาว่าผม
ไม่เป็นไรอะ
อย่างนั้นอย่างนี้อย่ามาอย่ามาว่าผมนะอย่ามาว่าผมผมพูดแล้วมึงกับกูมันยังไม่ไหวพี่
เออ
ก่อนตอนแรกๆผมก็บอกพี่ไปฝึกหน่อยไปฝึกหน่อยไปฝึกเล่นกับผมไหมเออก็ไม่เอาก็ด่า
จริงจริงตามจริง
แล้วพอมาเล่นอ่ะเป็นไงอ่ะขายหน้าสมเพศ
มาเวง
เห็นไหมล่ะสมเพศ
ตาก็บอกแต่ตาเองตาเองเนี่ยตาก็แพ้เอง
เออตายเองตลอดแหละ
เลยตาแพ้เอง
ตาตายเอง
มามีปัญหาเอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อนไปเอาให้เสร็จก่อนเอาให้เสร็จก่อนไป
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไอ้ตาจะเรียกหมอ ตามให้ตายิงหน่อยก็ได้นะตาจะลอง
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
เลย
เอาให้เสร็จ
เฮ้ยคีย์บอร์ด
มันกำลัง
เอาให้เสร็จ
ที่อะไร
แทบไม่โดน
เอาให้เสร็จสิเอาสิ
เป็นที่อะไรนะ
เอาให้เสร็จ
พัง
เอาให้เสร็จ
โอเค
เอาสิ
สวย
เห็นไหมล่ะ
ไอ้ตา
เฮ้ย
เห็นไหมล่ะ
เมา
เห็นไหมล่ะ
โอเคจบไหม
อุ้ยเมาพังเลยเหรอตา
เฮ้ย
ไอ้เนี่ยกูสงสารเมาอ่ะ
ไอ้แต่เดี๋ยวเมายี่ห้ออะไรวะน่ะ
ดับโบ
คือมันไม่ได้เป็นกับเมาส์กูบอกเลย
เริ่มลมเสียแล้วยึดแม่
เอาไงเล่นต่อไหมอ่ะก็ไม่ไหวเห็นไหมล่ะ
เจ็ดหนึ่งเลยสปีดลงสปีดิตเลย
เห็นไหมล่ะบอกแล้วพี่มาท้า
พี่สปีดิตไงไม่ต้องอ่อนให้เขา
สภาพเล่นเล่นไหวไหมล่ะสุดท้ายอ่ะเออ
จริงละ
ไอ้ตาไอ้ตาทุ่มเมา
เออเมาส์พังไป
เมาส์พังหมดเลย
เอาให้สุดไปเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตาใจเย็นตา
เฮ้ยพี่เจ้า พี่ตาใจเย็นพี่
ไอ้ตั้มมึงทำเขาขิงกันนะตั้ม
กูไม่ได้ทำไม่ไม่ไม่เขาเป็นคนเริ่มทุกอย่าง
ตาไม่ได้เสียเมา
เมา
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ไปยิงก็ได้
ไอ้ตาไอ้มึงเล่นอะไรอ่ะ
ของไอ้ฮิตแม่นี่ไม่ต้องไปซื้อนะ รุ่นเฮียอะไรวะ
ลำโพอ่ะ
ไอ้ตามึงทุบป่ะมันจะไม่พังได้ไงอ่ะ
นะครับ
แล้วมันจะหายไหม
ตาย
กูฮักแม่งเป็นแมงปอแม่งเลยยึดแม่ นี่แมลงคาบมา
เฮ้ย
บินดินี่ ยึดแม่ พอไหม ยอด
ไหนเยอะไม่น่าไปเล่นเอาจริงเลยเห็นไหมเมาส์มันไม่ได้เป็นไรนะแต่ว่าเขาจะ acting
เออ
กูซื้อใหม่ไปซื้อใหม่
ไอ้เฮียลำโบไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้สภาพ
ไอ้ตั้มมึงทำ
พี่ตาเอ้ย
มึงทำเกินไอ้ตั้ม
เออไอ้ตั้มมึงสงสารเขาหน่อย
เออ
ไอ้เหี้ยก็
เกินไปบอกว่า
เออ
ก็มันพูดเองมันเขาพูดเองเขาพูดเอง
แรงเกินละตามเริ่มแรง
เกินไปบางทีอ่ะ
ไอ้มึงสงสารเมามือเขาพังหมดเลยเนี่ย
มึงก็ดูคนดูคนดูเยอะไอ้ตั้มมึงก็ทำเกิน
ไม่รู้ก็เขาเขาเขาทำเองไงกูกูบอกดีๆทุกอย่างแล้วเขาฟังไหมล่ะหูอ่ะ
เออว่ะ
บอกเลย
มาขออีกเกมหนึ่งดิมา
นะกูบอกเลยแป๊บได้แต้มทีมใหม่ด้วย
คืออะไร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 
เออ
ที่มาคืออะไรเนี่ย
User joined your channel.
เฮ้ยขอลูกซองได้ป่ะพี่ลีอยากดูลูกซองอะครับพี่โอเคโอเค
เขาเล่นไม่เป็น
น่าสงสารตะนะครับน่าสงสารพี่ตาเขานะครับ
ดิ
ปิ้ง
ยังต้องปรับเมาส์ปรับนู่นนี่
ต้องไม่ต้องตามอุ้ย
ซิกโน่นะครับผมบอกเลย
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตามไม่เกี่ยวตามไม่ต้องแอคไม่ต้องแอค
ซื้อได้เลย
เดียวเองอ่ะ
บอกเลยซิกโน่
เฮ้ยเฮ้ย
โปรโมทได้ด้วย
เฮ้ย
หาใช้นะครับนะโบ
ปิ้งอุ้ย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 ตัวนะตัวนะโอ้ตัวตัวตัวครับ
ล่างหัวไม่ติด กิ่งได้แค่นี้เหรอไอ้ตั้มได้แค่นั้นเหรอ
โอ้โห
อันนี้ผมพูดจากใจพี่ยังจะให้ผมได้เหรอ พี่พี่พี่เล่นกับผมตอนแรกหกหนึ่งแล้วพี่ทุบเมาส์แตกผมก็ไม่อยากเล่นแล้ว ถูกไหมเมาส์พี่พังพี่บ้าเพราะผมอะเมาส์พี่พังไปอันนึงอะพี่จะให้ผมทำอะไรอีกพี่จะ
เจงเจงเจง
เจ้าอีกเหรออยากจะบ้าอยากจะทุบตะโบทิ้งอีกเหรอ
มาดิมาดิ
สภาพ ไม่อยากเล่นแล้วพี่บ้าอย่างเงี้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ซิกโน่นะครับ ซิกโน่
User joined your channel.
ซิกโน่
เฮ้ย
นี่หอยบู
เอ๊ะ
เอฟพี่
มันเกี่ยวอะไรกับซิกโนตะ เฮ้ยว่าพี่มาลุยเรื่องผมแล้ววันตั้มว่าตั้มอาจจะแพ้ได้นะ
ดึงหัวแล้วมันไม่โดนสักนัด
กูแพ้เพื่อเขาได้
เอาจริงเลยมึงไม่มีความมั่นใจในตัวอะไรกระจอก
อย่าปากดีขอร้องจริงๆอย่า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 
กูให้ได้ในตัวเนี้ย
แจ็คเพื่ออะไรวะฮะ
เปล่าครับ
ว่าพี่มารีมาแล้ววะ
คือว่าพี่มารีพี่มารีเอาจริงแล้วนะเว้ยเฮียตั้มอ่ะมึงระวัง
ไม่อยู่ตั้งนานพี่ไม่ใช้เมาส์เนี่ย
ตามตามเก็บหัวให้ดีมารีเอาจริงนะหัวในโปรตีนอ่ะ กูเล่นกูเล่นพี่มารีพันหนึ่ง
หัวคนละเท่าไหร่ละ
อะไรมึงมึงพูดอะไร โอ้
หัวคนแล้วเนี่ย
เหมือนเดิมอ่ะ
สกอร์เดิมๆอ่ะสกอร์เดิมๆอ่ะ
เด่นเว้ย
ผมไม่ได้เอาจริงผมพูดแค่นั้นแหละ
กูก็ยังไม่ได้เอาจริง
ไม่ต้องเอาจริงหรอกเมาส์พังไปแล้วนี่
เออพี่ต้าก็เออพี่ตั้มเขาอุตส่าห์ตายวงให้ด้วย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้
ระยะไกลยิงดึงหัวระยะใกล้ยิงตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชื่อผมเหอะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงคลิปให้ดูทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปซื้อเมาส์ใหม่ด้วย